วันนี้นะคะก็มีลูกค้าใช้รถรุ่น Vigo เนี่ยมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหน้าร้าน ก็รับเป็นเซตนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่ม flushing กันก่อนเลย ตัวนี้ก็จะสามารถเทผสมกับน้ำมันเครื่องเก่าได้เลยนะคะ สตาร์ทรถทิ้งไว้แค่ สิบ นาทีเนี่ยแล้วเราก็จะไปถ่ายน้ำมันเครื่องออกกันค่ะ นี่นะคะ เราก็กำลังจะถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออกกันอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไปเปลี่ยนตัวกรองน้ำมันเครื่องกันค่ะ ตัวนี้ก็จะต้องเปลี่ยนทุกครั้งที่เราเนี่ยถ่ายน้ำมันเครื่องเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะไปเติมน้ำมันเครื่องใหม่กันนะคะ ลูกค้าก็ใช้เป็นของตัวนี้เลยค่ะ Special Tech เอ เอ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ จะเหมาะกับรถที่ออกใหม่เลขไมล์น้อยๆนะคะ จะเป็นของแบรนด์ Liqui Moly ค่ะ แล้วก็จะเคลือบเครื่องยนต์ด้วย Oil additive นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยลดการสึกหรอได้ดีเลย และเดี๋ยวเราก็จะไปเติมน้ำมันต่อเพื่อให้ถึงเกณฑ์ที่เหมาะสมกันค่ะ สุดท้ายนะคะ เราก็จะล้างเซ็นเซอร์ Air โฟร์ ให้ลูกค้านะคะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของ Liqui Moly เราจะพิเศษเฉพาะลูกค้าที่มาหน้าร้านเท่านั้นเลยนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยอยากจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็สามารถจองคิวหรือว่าทางแชทสอบถามแอดมินได้เลยนะคะ หรือมาหน้าร้านได้เลยเรียกวารีสามสามหนองจอกคูขวาร้านติดถนนแบบนี้เลยค่ะ